<coughs> คือผมงงกับไอ้พวกไอ้ความคิดของสลิ่มนะ คือไปอ่านคอมเมนต์มาเนี่ย มันก็บอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนู่นนี่ แล้วมันก็ไปเปรียบเทียบกับ ปีที่ทักษิณให้เช่าที่ให้ต่างชาติ เช่าที่ 99 ปีอะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกว่าเอ้ยทักษิณนะขายชาติ คืออย่างงี้ ผมจะบอกว่า อันนี้ผมจะพูดถึงสลิ่มนะ คือสมองพวกมึงเนี่ย มึงต้องเข้าใจใหม่ คือมึงฟังงี้นะ มึงไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรปีไหนหรอก มึงเอาตรรกะของความคิดมนุษย์เนี่ย ง่ายๆเลย มึงคิดงี้เลย ให้มึงเช่า500ปี1,000ปี ยังไงก็เป็นที่ของมึงถูกป่ะ ถูกป่ะ ยังไงมึงก็ได้คืน แต่เนี่ย มึงเข้าใจคำว่าขายขาดป่ะ ขายขาด คือขายขาดเลย ที่เนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์เนี่ย ขายขาดเลยเป็นของต่างชาติเลย แล้วพอเป็นของเขาเนี่ย <coughs> เขาสามารถโอนให้ญาติลูกหลานอะไรเขาได้ตามกฎหมาย เข้าใจปะ มึงเข้าใจคำว่าขายขาดไหม ขายขาดกับเช่าเนี่ย มึงคิดว่าอันไหนมันแตกต่างกัน คือมึงเป็นคนเนี่ย กูเชื่อว่ามึงไม่โง่ขนาดนั้นหรอก คือมึงก็ต้องคิดได้ว่าเช่ากับขายขาด อันนี้คือมันขายขาดเลย แล้วกูจะบอกว่า จริงๆเนี่ย ไอ้ที่พวกมึงเคยออกมาเป่านกหวีดกันเว้ยเว้ยเว้ยต่อต้านกันเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้บอกว่าทักษิณขายชงขายชาติเนี่ย กูบอกว่าไอ้เหี้ยอันเนี้ยเนี่ยขายชาติจริงๆ แต่กูเห็นพวกมึงไอ้เหี้ยที่ว่าเป็นคนดีเนี่ย กูเห็นเงียบเป็นทุกตัวไอ้สัตว์ดาราเหมือนกัน ไอ้เหี้ยนั่นนะกูไม่อยากเอ่ยชื่อ บอกว่าเนี่ย อะไรนะ บรรพบุรุษเรากอบกู้เอกราชมา แต่วันเนี้ยกูต้องมาเสียแผ่นดินให้พวกมึงอะไรเงี้ยเนี่ย ที่อย่างเงี้ยกูไม่เห็น พวกมึงจะออกกันมาเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยขายชาติ แม้แต่ไร่หนึ่งหรือว่าแผ่นดินไทยแค่ฝ่ามือเนี่ยนิ้วหนึ่งเนี่ย มึงก็ไม่ควรที่จะขาย แล้วมึงก็ไม่ควรที่จะเป็นของต่างชาติด้วย เพราะในขณะที่คนไทยเนี่ย ไอ้เหี้ยเขายังไม่มีที่ของตัวเองเลย ยังเช่าห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ อยู่คนไม่มีบ้านอีกตั้งมากมาย แต่วันนี้ มึงจะมาให้ต่างชาติแม่ง มาซื้อที่ มาเอาเงินมาลงทุนแล้วก็ มีสิทธิ์ได้ที่ไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มึงคือว่ามึงไม่ควรทำไงมึงเข้าใจปะ แล้วมึงก็เป็นแค่นักการเมืองไอ้พวกเหี้ยเนี่ยทั้งนายก ไอ้คณะรัฐมนตรีเหี้ยทั้งหลายเนี่ย มามึงก็มาเป็นแค่วาระเดียวแค่แบบ4 ปีเลือกครั้งอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มึงมาสร้างความเสียหายนี่แม่งแบบ ไอ้เหี้ยยิ่งกว่าพวกมึงแบบ ยิ่งกว่ามาปล้นชาติอีกยิ่งกว่าพวกที่แบบว่าบุกรุกอธิปไตยจริงป่ะที่จะมายึดที่ยึดอะไรสรุปไอ้เหี้ยคนไทยด้วยกันเนี่ยแม่ง ขายพื้นที่ ประเทศไทยไปเองไอ้เหี้ยไอ้พวก ผู้มีอำนาจ แล้วกูบอกให้ขนาดทุกวันนี้นะ ไอ้พวกคนจีนอะไรทั้งหลายแหล่นะยังไม่แห่เข้ามาซื้อยังไม่อะไรเข้ามาเนี่ยทุกวันนี้ยังวุ่นวายเลยมึงเห็นข่าวไหม ข่าวออกทุกวันไอ้เหี้ยพวกแม่งจะ ยิ่งกว่ามาเฟียอีกเล็กหน่อยถ้าพวกมันเข้ามาซื้อเข้ามาอะไรกันได้ไอ้เหี้ยคนไทยแม่งจะลำบากขนาดไหนมึงคิดดู มันจะมาวางอำนาจบาดใหญ่ขนาดไหน ไอ้พวกนี้มันก็เหมือนแก๊งพวกมาเฟียเนี่ยไอ้เหี้ย คนไทยเนี่ยจะลำบากคือบอกให้ในอนาคตอะ ทุกวันนี้แม่ง มันยังใช้สิทธิ์ของมันเต็มที่เลยเห็นปะ ในการแบบอ้างสิทธิอะไรของมันเห็นปะ ทั้งหลายแหล่เนี่ย ไอ้เหี้ยมึงคิดทำไมนะไอ้พวกเหี้ยสลิ่มอะไรพวกมึงเนี่ย ไอ้สัตว์ ทีให้เช่าบอกขายชาติทีขายขาดบอกกระตุ้นเศรษฐกิจพ่อมึงตายเหี้ย ไอ้สลิ่มเหี้ย